อ่ะวันเกิดเลยค่ะพี่นกขาเป็นยังไงคะครับปีนี้
อ๋อ <laughs> ยังพูดกันไม่จบ
ย้อนหลัง <laughs> ย้อนหลังนานหน่อย
ยังขอบคุณคนไม่หมดเลยค่ะเนี่ย
เป็นยังไงครับ
ค่ะ
แขกเยอะเลย
บรรยากาศ
ก็
ใช่ไหมคะ
100 กว่าคนนะคะ
โอ้โห
ต้องขอบคุณน้องกันค่ะน้องกันก็เป็นคนต้นคิดแล้วก็เตรียมงานเห็นบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วโทรหาทุกคนโทรหาพี่บอยโทรหาทุกคนด้วยตัวเองหมด
เออ เออ
เชิญทุกคนด้วยตัวเองแล้วก็ให้ทุกคน เงียบเก็บเป็นความลับจนถึงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็คือเป็นคนเป็น organize เองทั้งหมดคนเดียวเลยโอ้โห
เองทั้งหมด โทรเข้าไปคุยกับพี่บอยว่าจะทำอะไรได้บ้างจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงภาพยนตร์
เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะก็ไม่เคย
ได้เลยนะคะ อีก 5 นาทีหนังจะฉายแล้วนะคะ
จริงๆปกติไม่ได้จัดงานวันเกิดกันเลยก็จะไปกินข้าวบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิด
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
ช่วงไหนทำงานอยู่กองถ่ายอะไรก็เราก็อยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยไม่เคยแบบ
อีก 5 นาที ภาพยนตร์นาคบรรจะเริ่มฉายแล้วนะคะ
เป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนี้แต่ว่า
เป็นรอบกาล่าของ
คือ เท่าที่ทราบคือน้องไก่ก็บอกว่าแม่ 60แล้วก็เลยบอกเนี่ยเขาก็เลยรู้กันทั้งบางเลยเนี่ย
รอบแรกค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
ไปไหนก็อู้แซยิดแล้วเหรอคะ
เออ ประกาศอายุแม่หมด
ที่โรง
แล้วก็บอกไม่เป็นไร
เออ
สยามภาวลัยค่ะ
ก็เขาบอกก็อยากให้แม่แบบ
เรียนเชิญคุณชุดาภาคุณปุ่มสนา
มีอะไรหน่อยอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันเป็นแบบเลขที่ด
คุณนกชัยสิงห์
สีสัน
ีอะไรเงี้ยค่ะ
คุณ บุญเนศเชิญเดินนำเลยนะคะ
มันมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรสุดในงานนี้พี่นกขา
โอ้จริงๆหลายจุดเลยตั้งแต่สิ่งที่เขาหลอกเราไปจนถึงที่งานแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรแบบเยอะแยะหมดแล้วหันไปเจอคนแบบเป็นร้อยอ่ะแล้วแบบ
เออ เออ
หลายๆคนคือแบบไม่ได้เจอตั้งนานแล้วพี่ๆผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเสร็จก็
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
พี่นกชายอ่ะไปตามอาแจ๊ดมาได้แจ๊ดสยามผู้เป็นผู้กำกับคนแรกที่นกทำงานด้วย
ที่สยามภาวลัยค่ะ
เห็นนกแต่อายุ15อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งได้เจอแกอะไรเงี้ยนี่ก็เซอร์ไพรส์แล้วแล้วก็
คุณศรีมยนา เชิญเลยค่ะ
หลายๆคนพี่ๆหลายๆคนที่ตั้งแต่เข้าวงการโดยเฉพาะแบบวงการแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่งได้เจอ
คุณชุดาภาจันทเขตเชิญเลยค่ะ
แล้วก็
ที่ปรึกษาภาพยนตร์เรื่องนาคบรรนะคะ
น้องกันเซอร์ไพรส์ด้วยการร้องเพลงให้ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าร้องเพลงเพราะขนาดนี้
และผู้กับละครหมอหลวง
เออ
แบบตลกมากเลยแล้วทุกคนก็เซอร์ไพรส์ทั้งงานเพราะว่าเขาก็ไปแอบร้อง
คุณภูปริศนา สุดยอดผลิตภัณฑ์
เออ
ไปแอบเรียนกับครูแหม่มอยู่2 วัน
ของทางช่อง 3 เชิญเลยนะคะ
ค่ะ
เดินนำมาเลยค่ะ
ไปติวกันอยู่ 2คนมีครูแหม่มเท่านั้นที่รู้เราก็เอ๊ะครูแหม่มทำไมเกาะเวทีตลอดเลยครูแหม่มวันนี้มาดูใครอะไรก็ไม่พูดอะไรก็บอกฉันก็มาเซอร์ไพรส์เธอไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ เออ
ก็อ๋อมาดูลูกดูหลานนี่เองเลยก็ยืนหน้าเวทีแบบคอยแบบให้กำลังใจน้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโชว์ของน้องกันนี่เป็นยังไง
วินาที
ก็
พี่
คือพอ มีแบบตัดเค้กอะไรกันแล้ว ก็จะมีแบบเชิญผู้ใหญ่ขึ้นมาแบบพูดมาคุยอะไรเงี้ยก็แบบพี่ๆที่แบบทำงานกับเรามาตลอดเวลาแบบ40
เออ
กว่าปีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ตบท้ายด้วยน้องกันร้องเพลงชีให้แล้วก็แบบว่า
เออ
เราก็เซอร์ไพรส์ทุกคนก็เซอร์ไพรส์ทั้งงานว่าเฮ้ยแบบน้องกันทำไมร้องเพราะอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ
คุณบอยยังไม่รู้เลยคุณบอยว่า เฮ้ยทำไมร้องดีขนาดนี้ไม่เคยบอกผมอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แบบสำคัญที่สุดแล้วค่ะ
เขา cover เป็นใครวันนั้นค่ะพี่นก
เป็นแม่เอง
อันนะคะ
เป็นแม่เองหรือเป็นใครที่เขา cover เป็นใครที่เขาแต่งเต็มขนาดนั้น
cover เป็นแม่เองด้วย
หมายถึง
น้องน้องน้องกันไง
น้องกันแต่งไม่ได้แต่งอะไรนี่หมายถึงว่าเขาร้องเพลง
แล้วเพลงอย่างเดียว
เขาร้องเพลง
อ้าวแล้ว เอามาจากไหน
เอา แล้วคือได้สไตล์คุณพ่อหรือสไตล์คุณแม่คะเพราะว่าก็เป็น ศิลปิน
ไม่ก็คือแบบว่าเราไม่เคยเห็นว่าเขาแบบมีความสามารถทางด้านตรงนี้เลยคือเขาก็โอเคเขาก็เรียนทางนี้มาเขาก็ทำงานหรืออะไรก็ไม่เคยเห็นว่าเขาร้องเพลงหรืออะไรไงคะวันนั้นเขาก็ร้องเพลงทั้งเพลงแบบว่าเป็นร้องเพลงฝรั่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยแบบเฮ้ยร้องดีด้วยอะร้องได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็
ทางนี้เลย เออ
เป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนก็ตื่นเต้นก็ถือว่าเป็นของขวัญ ที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วในงานเลยค่ะสำหรับเราและแขก
ผลักดันเลยไหมคะ
อืม
ด้วย
ผลักดันเลยไหมคะทั้งพี่บอยทั้งครูแหม่มทั้งคนชม
<laughs> ก็แบบพี่บอยคะก็ฝากเนื้อฝากตัวให้เลี้ยงแม่ด้วยนะคะ
เอ อ มารับไม้ต่อคุณแม่ไปเลย
<laughs> ค่ะ
เออพี่นกแต่ว่าตอนนี้ทุกวันนี้คือออกงานมีแฟนคลับรุ่นเด็ก
เมื่อกี้เรา
วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยพี่นกเต็มไป
ค่ะ
ยัง
เออ
จริงๆก็
หมดเลย
เหนียวแน่นมาก
เห็นเขามาตั้งนานแล้วนะคะเขาก็เติบโตมาเรื่อยๆแต่ก็ ไม่เห็นเปลี่ยนเลยก็ยังบอกว่าเอ๊ะแบบ
เออ
คือมันดูเด็กปกติมากทั้งๆที่แบบว่าโอเคตั้งเห็นตั้งแต่เรียนหนังสือจนตอนนี้จบปริญญาโทก็มีทำงานกันแบบว่ามีงานมีการอย่างดีแต่แบบทุกคนก็ยังดูเด็กเหมือนเดิมก็แปลกใจเหมือนกัน
เออ
พี่นกได้ถ่ายที่ทุกวันนี้แฟนคลับพี่นกยังแบบเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมแบบมาให้
เออ
ก็ขอบคุณค่ะ
กำลังใจเราตลอด
ก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ลดลงแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเพิ่มขึ้นมากมายจนน่าตกใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักด้วยคือแบบว่า
เออ เออ มิสอืม
ให้เกียรติดูแลเราแล้วก็แบบเคารพซึ่งกันและกันมากจริงๆแล้วเขาก็มีเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์นกก่อนที่น้องการจะจัดงานด้วยเขาก็แบบว่า
เออ ก่อนวันเกิดอ๋อ
จัด exhibition ให้นกรวบรวมผลงานอะไรพวกนี้ค่ะขอโทษค่ะแล้วก็แบบว่าจัดแล้วก็ให้พี่นกไปดูอะไรเงี้ยนั่นก็แบบว่าตื้นตันแล้วว่าเขาแบบเขาดูแลเราจริงๆเขา
เออเออ อืม
อ่า
เก็บผลงานอะไรให้เราแบบเยอะกว่าที่เรามีอีกด้วยซ้ำไปค่ะ
มีเป็นบ้านแฟนคลับอะไรอย่างนี้เลยไหมครับพี่นก
มีป้ายไฟด้วยพี่นก
ดอม
ใช่ก็มีเนี่ยอยู่นี่
เรื่องนี้ไป เนี่ย
เออเออ
เก็บไป เก็บไป
เพิ่งเก็บไงก็เนี่ยเขา
เออ
ไม่เก็บไป
มีชมรมของเขาแหละ
เออเขาเรียกด้อม
<laughs> เขาจะมีกลุ่ม
เรียกว่าด้อมเรียกว่าด้อม
สมัยนี้เรียกด้อม
ใช่แบบ
ชมรม
ด้อม
รู้ทุกอย่างรู้เยอะกว่าเราอีกอ่ะ
เออเห็นว่ามีแบบว่าเวลาไปออกงานรถ
เออ
food truck อะไรอย่างงี้ก็มาด้วย
ใช่ใช่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเวลาแบบว่าพี่นกแบบอยากกินอะไรแล้วซื้อไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ทำเป็นหยอด
โอ้ food support ด้วย เออ
ไอ้นี้ทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้กิน
เออ เด็กเด็กสุด gen เด็กสุดเลยที่มาเป็นแฟนคลับเรากี่ขวบคะพี่นกค่ะ
กี่ขวบมีไหม เด็กสุดเท่าไหร่อ่ะน่าจะ
มันมีเด็กๆนะ
นี่หัวหน้าด้อมปะคะ
10 กว่า 12 13แต่ว่าก็บางทีอยู่ต่างจังหวัดเขาก็
โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้มาอะไรเงี้ยเขาก็จะฝากกันมาบ้างหรือว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดแบบงานสำคัญอะไรจริงๆเขาก็จะรวบรวมตัวกัน
เด็ก
เออ
มา
เด็กๆอย่างนี้เขาติดตามผลงานมาจากไหนแบบว่าละครอย่างนี้
ก็ จากละครเนาะจากละครก่อนนะคะมากกว่าแล้วก็ละครเวทีใช่ค่ะแล้วก็ติดตามมาเรื่อย
อืม อ๋อ เออแต่ว่าเป็น
ๆน่าจะพี่ๆเขาก็สืบทอด
คุณ
คลาย
เป็นเจนต่อ
พ่อคุณแม่เนาะ
ตะขาบกันไป
เจนกัน
ใครตะขาบรุ่นต่อรุ่น
ใช่ใช่
คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังอย่างนี้ป่ะ
เออ
อะไรอย่างนั้น
อ่าโอเคขอบคุณค่ะพี่นก
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาหารไปแล้ว
พี่โรนะครับพี่โรนะครับ
อะไรนะ
พี่โรนะครับ
เจ็บนิดนึงค่ะ
ไม่ทีเอ
หมดพูดอะไรลูก อ๋อทำไมอ่ะ ตุ้มหู
ค่ะ ค่ะ ไปดูหนังกันเถอะ
เรียบร้อยขอบคุณนะคะ อ่ะแล้วถ่ายตอนแรกมาไม่ใช่หรอ
เออถ่ายไปแล้วด้วยเหรอไม่เป็นไรถ่ายได้อีก
เออพี่โน้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอ้ย